อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูเกี่ยวกับฟาร์มอ้ายสาร์นออร์แกนิคฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มปลูกผักสลัด ตอนนี้มันก็น่าจะมีประมาณสามร้อยกว่าต้น มันก็มันก็ดูเป็นฟาร์มมากขึ้นนะครับ ที่ผักสลัดของเราปลูกมากประมาณสามร้อยกว่าต้น ตอนนี้มีประมาณแปลงแปลงหนึ่งจะปลูกได้สามสิบหก สามสิบหกต้นครับ ก็ตอนนี้มีประมาณสิบเอ็ดแปลง ในพื้นที่ที่จำกัด เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพื้นที่ที่จำกัด พื้นที่ว่างไม่เยอะมากก็สามารถปลูกผักแบบนี้ได้นะครับผมใช้พื้นที่จำกัดที่น้อย โอเค ก็เลยวันนี้ก็เลยพามาดูสวนปลูกผักสลัดของผม คร่าวๆประมาณนี้ครับ เนี่ยครับเราใช้พื้นที่ที่ไม่เยอะมาก เราก็จะได้สี่แปลงได้เลยเห็นไหมครับ พื้นที่ที่แสงแดดส่องถึง ก็จะมีประมาณสี่แปลง การปลูกผักแบบยกแคร่แล้วก็ใส่ถุงอย่างเงี้ยครับ ข้อดีของมันก็คือหนึ่งเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆ ถ้ามันจะติดติดเชื้อติดอะไรมันมันจะติดต้นต่อต้น มันจะไม่ติดลามไปทั้งแปลง แล้วก็ผมสามารถมูฟมูฟผักสลัดที่ใกล้พร้อมจะขายครับ เอามาโชว์หน้าร้านได้ อันนี้หน้าร้านของผมก็จะมีอีกสองแปลง เร็วๆหน่อยนะครับ อาจจะมีรถมีอะไร อันนี้ผมก็ปลูกผักเคล ผักเคลไว้ขายด้วยครับ เนี่ยครับหน้าร้านของผมก็จะมีหนึ่งแปลงตรงนี้เอาไว้โชว์ที่พร้อมจะขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกไม่นานก็พร้อมจะขายกับตรงนู้นกับตรงนี้ครับ เราก็เอามาโชว์ในพื้นที่ที่จำกัดของเราเราสามารถปลูกผักสลัด ปลูกผักสลัดแล้วก็เอามาโชว์เอาอะไรมาต่างๆมา มาโชว์ให้คนอื่นรับรู้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็คือ มันสามารถเอามาบริหารจัดการเพื่อเอามาโชว์ได้ ข้อดีของมันก็คือเนี่ยครับ ถ้าเป็นถุงอย่างเงี้ยเราก็ยกยกเคลื่อนย้ายต่างๆ เอามาโชว์เอามาอะไรได้ ถ้าสมมติเก็บรอบนี้ไปแล้ว ตรงจุดนี้ว่างเราก็ยกแปลงผักรอบต่อไปเอามาโชว์อย่างเงี้ยครับ โอเคอันนี้จะเป็น green cos ครับผม วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ มาโชว์เพื่อนๆดูว่าตอนนี้ อ้ายสาร์นออร์แกนิคฟาร์มอะครับ มีประมาณสามร้อยกว่าต้นแล้ว ที่สามารถปลูกผักสลัดได้ ในอนาคตก็จะขยายพื้นที่ ไปบ้านอาอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้พื้นที่บ้านของผมอะครับที่มีแสงแดดจริงๆอะมันมันเต็มหมดละ ก็คงจะต้อง หลังจากนี้ก็จะคงจะต้องทำแปลงเพิ่มอะครับแล้วก็ไปไปวางไว้ที่บ้านอาที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมาก เพราะว่าผมดูแลบ้านให้เขาอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมีพื้นที่ที่ปลูกว่างอยู่แล้วเราก็จ่ายค่าน้ำต่างๆให้เขาแทนอะไรเงี้ย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่องอ้ายสาร์นด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมก็จะเอาความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดต่างๆเอามาแชร์เอามาบอกเพื่อนๆ ให้รับรู้ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันต่อไปนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ